เฮ็ดหยังน้อยสบายดี สบายดี
สบายดี
เฮ็ดนี่หยัง น้องเฮ็ดหยังอันนั้นล้าง เออน้องเพิ่นล้างครกพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องการยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้เดินทาง ไปเบิ่งการสร้างบ้านของน้องเออแล้วเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนสิเดินทางกลับบ้านก็เลย แวะขึ้นมา หาอ้ายจงซื้อท่อเบิ่งเนาะว่าห้องน้ำเพิ่นที่ว่า ให้เพิ่นมุงนั่นเพิ่นไปตัดไม้มามุงแล้วหรือบ่เนาะก็โดนแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็ที่ว่าบ่าวอ้วนก็บ่ได้ขึ้นมาหาเพิ่นเนาะมื้อนี้หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้ผ่านมาทางนี้ ก็เลยแวะขึ้นมาหาเพิ่นเบิ่งจักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็น่าจะอยู่ในแหละพ่อแม่พี่น้อง นี่ ตอนนี้บ่าวอ้วนก็มายืนอยู่ที่หน้าเรือนของอ้ายจงซื้อโทเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เป็นจั่งใดเราก็ไปติดตามชมพร้อมกันเลยพี่น้อง พี่น้องเนาะเรือนลาวเนาะ เอาควันไฟอยู่ เอานี่ หุงน้ำ อ่าถ้าเบิ่งถ้าสังเกตเบิ่ง น้ำคือว่าซึมๆออกพี่น้องเนาะน้ำคือจะเต็มหมดเลยแหละพี่น้องว่าฝนฝนตกตลอดช่วงนี้เนาะ น้ำเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอาเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ เออลูกลาวอยู่นี่เนาะ เห็นลูกลาวออกมานี่ใส่น้ำ เออ เฮ็ดหยังน้อยสบายดี สบายดี
สบายดี
เฮ็ดนี่หยัง น้องเฮ็ดหยังอันนั้น ล้าง เออน้องเพิ่นล้างครกพี่น้อง ตำหยังอันนั้น <laughs> น้องเพิ่นล้างเนาะน้องเพิ่นตำหยังมาฮู้เนาะเด้อ นี่น้ำพี่น้อง สะดวกสบายใช้น้ำเนาะฝนตกมันมีน้ำหลายนะพี่น้องนี่ น้ำฝนนี่พี่น้องนี่ นะ ไอ้จงสิโทมันจะอยู่ในเบิ่งนะเนาะ เออจงสิโทมันอยู่นี่เนาะ โอ้มืดพี่น้อง
อืม
มืดมันมืด อืม นี่จงสิโทมันอยู่นี่เนาะสบายดีอ้าย
สบายดี
เอ่อ โดนเติบเนาะบ่ได้มา
เออโอ้เฮิงโอ้โหดอนโอ้
โดนโดบ่ได้มากันเนาะเออ เฮ็ดดังไฟเฮ็ดหยังแต่งกินอ่ะ
เออพวกมันเฮ็ดเขากิน
ฮะเฮ็ดเฮ็ดของกิน
ดัง
เออเฮ็ดของกินยามมื้อเช้าเนาะ
อืม
เออเอื้อยผู้อยู่อ่ะ
เมื่อกี้นี่ก็อยู่ไปลิ้นเฮือนเขา
เออเพิ่นเรียนอ่ะ
ออกไปลิ้น
เออ ตัวอันห้องน้ำนั่นมุงแหละ
เออลงแล้ว
มุงแล้วอ่ะ อ๋อ ก็เดี๋ยวนี้บ่อ้วนก็สิได้มาถามชมไปเบิ่งเนาะที่ว่าอ้ายจงสิโทผู้นั้นเพิ่นก็ว่าได้มุงแล้วเนาะ ในห้องน้ำพี่น้องโอ้เพิ่นมุงเรียบร้อยพี่น้อง เพิ่นมุงเฮ็ดจังหวะนี้เลยนี่เพิ่นจะได้ตัดไม้เป็นเหลี่ยมแล้วก็จะได้มาพาเลยพี่น้อง นี่ เพิ่นจะได้ตัดไม้เป็นเหลี่ยมมาพา พาหลังจากที่พาออกเพิ่นจะสีขอเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่สีสีขอแล้วเขาเจ้าจะเต่งกันเนาะเขาเจ้าจะงายสองอันแล้วก็เอาตัวหนึงปกเครื่องเนาะปกส่วนมันไว้มัน น้ำมันหัวซึมลงเนาะ เออก็คักอยู่พี่น้อง นี่ ฝาเพิ่นก็ได้ฝาเพิ่นก็ได้ใช้แนบอย่างดีพี่น้อง อืมคักดีคักดีเนาะ ฝนตกบ่หัวอ้าย เฮาใช้จังนั้นฝนตกบ่หัว
บ่
บ่หัวเนาะ
เออ
ดีเนาะ
เดียว
เออ นี่เป็นไม้เหี้ยมันก็เป็นไม้สร้างใหญ่นี่คักเนาะแฮงคักเนาะ
เออ ไปเฮียนใหญ่บ่มีนะเขาตักหมดนะ
โอ้เขาตัดหมดมีแต่ตัวน้อยเนาะ
มีแต่น้อยเอาตำวัดซะ เออ
มีตัวน้อยก็ตัดเอามาใส่ฝนตกบ่หัวซำนั้นเนาะ
อืมบ่
เออคักๆๆเนาะ
อืม
เออพี่น้องเพิ่นว่าสิตัดไม้ตัวใหญ่ก็บ่มีก็เลย ตัดแต่ว่าเป็นตัวน้อย
ถ้ามีนี่ตามใจเอาไม่ไม่สั่งไม่สั่งตรงใหญ่เอาบ่มีอุ้ยใส่บ่มีน้อยกว่าใหญ่เอ้อ
อืม ไม้สร้างนี่เขาตัดหมดแล้วเนาะเขาทาง
อืมเขาตัดหมดโอ้คนหน้ายังบ่พอคนขา
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนหมดเนาะอ๋อ
ตัด
<laughs>
น้อยก็เอาตามวัดซะ
อืมน้อยก็เอาตามวัดเนาะ
อืมคันมันดีใส่อย่างดีก็เอาตามวัด
อืมอืมๆก็ดีแล้วดีแล้วดีแล้วสมเชยแล้วอ้ายเฮ็ดได้ก็สมเชยแล้ว
เจ้าเจ้าเจ้า
อืมน้ำมันนี่เต็มเลยน้ำนี่เนาะ
แต่ว่า
ที่แต่ว่ามันเป็นซึมๆอยู่พี่น้องนี่ น้ำจักซึมออกตามนี่นี่เนาะเพราะว่าเขาแทงเขาอัดบ่เจ็บดี
บางเทื่ออัดบ่บ่แน่นน่ะเนาะ
น้ำเป็นสีซึมๆอยู่พี่น้อง
เต็มที่ก็ออกที่
อืมแต่พี่ก็ล้นออกแล้วเนาะ
เออออกคือกัน
อืมๆๆถือว่าฝนช่วงนี้ฝนตกหลายน้ำนี่ ก็เต็มหมดเลยนี่เต็มนี่ อ้ายจงซื้อท่อมาก่อนได้เปิดเปิดใช้ที่ว่าเป็น ตัวที่เขาต่อท่อเราออกไปนั่นก็เต็มเลยพี่น้อง สบายใช้ เอาเด้ออ้ายเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
น้องไปทำภารกิจเวียกทางนั้นมาก็เด้อแวะขึ้นมาเยี่ยมยามเบิ่งอ้าย
เจ้าเจ้าเจ้าเป็นหยังเจ้าเจ้า
เนาะมาเบิ่งที่ว่าห้องน้ำมันนะเนาะ
อืมอืม
แล้วนี่ก็ถือว่าสำเร็จ
เจ้าเจ้า
เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อืม
เอ่อ คันบ่ซั้นน้องสิได้กลับก่อนเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วมื้อหน้าน้องฮักสิได้เข้ามาเยี่ยมยามอ้ายตื่ม
อืมอืม เจ้าเจ้า
เอากลับก่อนโชคดีโชคดี
เจ้าเจ้า
อ่า ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือบ่าวอ้วนก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามท้ายจงสุทอเพิ่นเนาะก็คือว่า เราจะมาเบิ่งที่ว่าห้องน้ำเพิ่นน่ะเนาะ ก็ คือเนาะพี่น้องเนาะ ในการสร้างห้องน้ำเพิ่นก็จะมีศรัทธาที่เพิ่นอยากจะบุญเพิ่นช่วยก็พอเพียงแต่ว่า เอาท่อลงแล้วก็ใส่หัวบอกให้เพิ่นเนาะก็ คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นเรือนเป็น ตัว ห้องน้ำเนาะ ก็จะให้ทางอ้ายจงสือทอเพิ่นนี่เฮ็ดเนาะก็คือทางอ้ายจงสือทอเพิ่นก็มีความดุมั่นขยันขันแข็งเนาะที่ว่าสร้าง เนาะก็ถือว่าเป็นฝาห้องน้ำว่าจะมุงหลังคาเป็นแม่นหยังนั้นเนาะเดี๋ยวนี้อ้ายจงสือทอเพิ่นก็ได้เฮ็ดสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอาไว้ส่ำนี้แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง